ให้เสียวซาปราบจิตน่านั่งพินิจอยู่เป็นนานเกิดวิบัติอัศจรรย์ซึ่งเมื่อตะวันยอแสงใครน้องบุกรุกรานเข้ามาในบ้านริมบ่อดูโอหังวางข้อไม่นึกท้อระแวงพอผันแปรแลไปก็จำได้เด็กเด็ดแท้มนตรีเจ้าเปรตและถือกันเบ็ดเดินแกว่ง
เอามั่งเหรอ
แก่เขาสิ
จำได้หรือไง
จำได้เขานั่งฟังอยู่
ตกก็ไม่ตกก็ดีแต่แกว่งเบ็ดอยู่นั่นน่ะนะ
ทำกระดุกกระดิบอยู่ได้
ถ้าไม่ไหวเหยื่อจะหมดแล้วนะมันชูกินก็กินแล้วนะ
ว่าพอผันแปรแลไปก็จำได้เด็กเด็ดแต่แท้พ่อมนตรีเจ้าเปรตแม้ถือกันเบ็ดเดินแกว่งน้อยหรือเจ้านนทุกเห็นเป็นสนุกไปได้ มาตกปลาของนางในไม่เกรงใจคิดแกล้งแกกล้าสามารถก็บบังอาจทะลึ่งใครอนุญาตให้มึงไล่อึงก้างแองฉันไม่ใช่ปลาตามคลองตามห้วยหนองตกลมฉันไม่ใช่ปลานอนตมจะเอาไปต้มเอาไปแกงแหมแกจะไม่มีความเกรงจะมาข่มเหงปลาของข้าแหมปลาสลิดเราเลี้ยงมามันไม่ใช่ปลาขยงหรอกเว้ย
โอ้ปลาสลิดเลย
ปลาสลิด
ไม่มีเงี้ยงเลยนะ
ไม่มี
หรอกบ่อนี้เขาเลี้ยงปลาสลิดจะปลาขยงเขาไม่เลี้ยงหรอก
ไม่เลี้ยงหรอกแหม
ไม่มีราคาเลยปลาขยง
ไม่มีราคาเนี่ย
บ้านใครเลี้ยงปลาสลิด
บ้านฉันนะสิบ่อฉัน
แต่ไม่ลัคนาไม่ใช่ปลาสลิดแน่นะ
เลี้ยงเหมือนกันจ้ะเลี้ยงปลาสลิดแต่มันเลี้ยงผิดกันน่ะ
เอ๊ะสู้บ้านฉันไม่ได้ไง
ทำไมจ๊ะ
ที่บ้านฉันไม่เลี้ยงปลาสลิดปลาอะไรไม่เลี้ยงเลี้ยงปลาไหล
หนักปลาสลิดขึ้นอีก
เอาก็อย่าไปพูดว่าไอ้วีมันบ้า
ว่าฉันไม่ใช่ปลาคลอง ตามคลองตามห้วยหนองตกลมฉันไม่ใช่ปลานอนตมจะเอาไปต้มเอาไปแกงแกฉันไม่มีความเกรงจะมาข่มเหงปลาข้าปลาสลิดเราเลี้ยงมาใช่ปลาขยงว่าไอเบ็ดของเจ้ามันงอเงาเกินไปเฮ้ยมึงตกปลาท่าไหนถึงไม่ได้เอาไปแกงจงยืนแกว่งไปเถิดเจ้าเปรตเจ้าอย่ามาแทรกเลยเจ้าทิศเดี๋ยวฉันตบหน้าด้วยปลาสลิดให้หน้าไปติดที่ขอบแปลง
พวกเอ้ยพวกเรา
เอาว่า
พวกเราไม่แพ้แต่ข้าว
เอา
พวกเรา
เอาว่าพวกเอ้ยพวกเรา
ไม่แพ้ข้าว